พระอภิบาลพระมหายุวกษัตริย์ ของสมเด็จพระบรมราชชนนี ตั้งแต่วันที่สองมีนาคมพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเจ็ด นับจากพระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัวทรงมีพระราชหัตถเลขาทรงสละราชสมบัติ พระเจ้าบรมวงศ์เธอพระองค์เจ้าอานันทมหิดลทรงรับการอัญเชิญขึ้นครองสิริราชสมบัติตามกฎมนเทียนบานว่าด้วยการสืบสันตติวงศ์ สมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนีได้ทรงถวายพระอภิบาลพระโอรสซึ่งทรงเป็นพระมหายุวกษัตริย์ด้วยความตั้งพระราชหฤทัยยิ่ง ทั้งทางด้านพระพลานามัยพระอุปนิสัยและทางด้านการศึกษา พระองค์ทรงยอมย้ายที่ประทับแห่งใหม่ตามที่รัฐบาลถวายความเห็น โดยทรงเลือกบ้านที่มิได้หรูหราแต่มีสัดส่วนเหมาะสม ในเมืองปุยยีติดกับโลซาน ทรงเปลี่ยนชื่อที่ประทับใหม่ว่า วิลล่าวัฒนา ตามสร้อยพระนามสว่างวัฒนาในสมเด็จพระพันวษาอัยยิกาเจ้า พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวอนันทมหิดลประทับณวิลล่าวัฒนาตั้งแต่เดือนสิงหาคมพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเจ็ด และได้ทรงเข้าการศึกษาที่โรงเรียนเอกอนูเวลเดลาซีสโรมอง พร้อมด้วยสมเด็จพระอนุชา สมเด็จพระเจ้าพี่นางเธอเจ้าฟ้ากัลยาณิวัฒนากรมหลวงนราธิวาสราชนครินทร์ ได้ทรงพระนิพนธ์ถึงการศึกษาของสมเด็จพระอนุชาทั้งสองพระองค์ในชั้นต้นว่า ทรงเลือกเรียนสายศิลป์ภาษาละตินและภาษาอังกฤษ วิชาที่พิเศษในสมัยนั้น มีวิชาทำสวนวิชาช่างไม้ แม่ได้ส่งเข้าไปเป็นนักเรียนประจำเพื่อจะได้ช่วยตัวเองเป็น นอกจากการศึกษาตามความถนัดแล้วสมเด็จพระบรมราชชนนียังเอาพระทัยใส่ทางด้านพระพลานามัยพระอุปนิสัยของพระโอรสพระธิดา ดังที่เจ้าพระยาศรีธรรมาธิเบศรได้บันทึกไว้เมื่อเข้าเฝ้าที่สวิตเซอร์แลนด์ว่า การรักษาอนามัยและการอบรมนับว่าพระบรมราชชนนีได้เอาพระทัยใส่เป็นอย่างดีให้มีความรู้กว้างขวางไม่ถือองค์เป็นเจ้าการเรียนก็ดีการเล่นในโรงเรียนเวลาเลิกเรียนแล้วก็ดีคละปะปนกับเด็กอื่นโดยทั่วไป ที่สำคัญยิ่ง คือสมเด็จพระบรมราชชนนีทรงตั้งพระทัยที่จะทรงปลูกฝังพระอุปนิสัยความรับผิดชอบแก่พระโอรสพระธิดาเสมอ ดังลายพระหัตถ์กราบทูลสมเด็จพระพันวษาอัยยิกาเจ้าว่า หม่อมฉันมีความตั้งใจอยู่เสมอ ที่จะนำให้ลูกไปในทางที่ถูกที่ดีสำหรับจะได้เป็นประโยชน์แก่ตัวเองญาติและบ้านเมือง เดือนตุลาคมพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบเอ็ด พระมหายุวกษัตริย์ได้เสด็จพระราชดำเนินนิวัตพระนคร พร้อมด้วยสมเด็จพระบรมราชชนนี สมเด็จพระเชษฐภคินี และสมเด็จพระอนุชา เพื่อให้ราษฎรแห่งสยามได้เฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทพระเจ้าอยู่หัวพระองค์ใหม่เป็นคราวแรกด้วยความปลาบปลื้มยินดียิ่ง